คือก็เห็ดโทษได้บ้าง
หมากนัดบ่แม่นหมากนัดเน่านะพี่น้องหมากนัดสุก
เป็นหนูเป๊ะ
สับปะรดสำบายดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน พี่น้องทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งไกลทั้งไกลทั้งไทยทั้งต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาเอาหมากนัด หมากนัดสุกแล้วพี่น้อง พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน เออมื้อนี้ก็ ก็สิบิ ไปเฮ็ดแนวพันธุ์ ปลูกต่อ มักนะ ฝรั่งน้อยมันเอามาตืมปองกองไว้
เป็นหน่วยเลย ด้วยเงินเป็นมีอันบัง ตัดปลูกไว้
ปิดออก ปิดออก เอาเอานี่ไปเฮ็ด ปลูกต่อ ปีหน้า ได้รับผล เอาเป็นแถวมาเน่ สวนมันก็ประมาณนี้แหละปลูกใส่แคมแคมหัว โอ้เป็ดก็มากินบักนัด
เดือดเลยตีนมากิน คือก็เห็ดโทษ ได้บ้าง
หมากนัดบ่แม่นหมากนัดเน่านะพี่น้องหมากนัดสุก
เป็นหนูเป๊ะๆ
สับปะรด สับปะรดเอ้ยหยังสับปะรดบ่ บ่ถูกก็บ่ว่ากันล่ะเนาะ
ทำปลอ สับปะรด เป็นหน่วย เอาไปพูดไปก่อน มันใจ
สับปะรดสับปะรด อืมข่อยก็แกะ แกะเดือยมันนี่แหละ หลายแล้ว ข่อยก็มือเดียว ลูกหลานก็บ่ซอยบ่อ้าวบักนั้นเอามาอีกล่ะ อื้อหือ หลายแท้หลายว่าพี่น้องเอ้ยมากินบักนัดนำกันเด้อ
โอ้ยถูกตรงทุ่งมาแล้วเจ้ากูปลูกเป็น แต่บ้าน
ยอดงามๆพี่น้องเอ้ย ໝາກນັດ ໝາກນັด บักน้อยๆมันปลูก เป็ดน้อยพร้อม อ่าคลิปนี้ก็บ่ได้ยืดได้ยาวพี่น้องปองปายขอมาขอบใจผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมฝากกด Subscribe กดติดตามเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย.